เขาอยู่ เราบอกว่าทั้งหมด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสู่ขูดคนมือนี่นะครับถือว่าเป็นบุญหลายสายเงาโชคดีมือนี้มาพ่อยานะครับคนฝันแม่นนะครับถูกมาแล้ว3-4งวดซ้อนนะครับวันนี้เพิ่นมาซื้อกับเขาวอยู่บ้านพ่อสารคามพอดีเราจะปล่อยแนวทางให้กับพี่น้องสู่ขู่สู่คนได้เบิ่งในช่วงกันเพื่อพี่น้องมักเพื่อพี่น้องได้ไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันข่าวเข้าถูกมา3-4งวดซ้อนแล้วพี่น้องนะครับเอาสวัสดีครับคุณยาครับสวัสดีคร
ก็เลย บอก วันนี้ยักเออยกเออั
บ สวัสดีคร บเอาลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพช่อง YouTube ทวีคนเดิมมื้อนี้เดินทางมาทางสารคาม มาสอบถามข่าวยาว่าถือมา3-4งวดแล้วเป็นบ่
บ่ถือแม่บ่ซื้อฝันซื้อ
บอกฝันได้จังงวดก็
ถือสองงวด
ฝันได้จังงวด
งวดหนึ่งบ่ซื้อ
ฝันได้จังงวด
สาม
เออนั่นแหละ
อ๋อฝันได้3งวดแต่บ่ได้ซื้อติ
เออเจ้าของถือสอง
เออแล้วผมมีเงินซื้อ๋
อ อซื้อ2เลยก็ได้ซื้อ งวดอันที่3มาฝันได้แต่ว่าบ่ได้ซื้อ
เออยุคเครื่องละงวดยุคเครื่องบ่
อ๋อ
ผมมีเงิน
ซื้อ บ่มีเงินซื้อเลยบ่ซื้อ
อ๋อมีเงินซื้อ
บัดงวดที่สามมาเนี่ยมาบอกดูหลายเลยซื้อเลยได้อีก
โอ้ ผีหยัง
บอกสองขึ้น ขึ้นที่หนึ่งบอก
03 มาบอกสองขึ้น
ที่
11103ขึ้นเลขออกรางวัลที่หนึ่งไปเบิ้งมาดอก603 630
โอ้ย
ผู้ใดมาบอกย่าขอผู้มาบอก
เป็นแม่ยิ่ง
เป็นผู้หญิง
เป็นไง
จ้า
งามบ่
หัวงาม
โมเมนจ้างฟ้าบ่
ตัดผมปีบัง
โมเมนนางฟ้าบ่ย่า
ตัดผมปีบังมากงามขาว
ที่
โอ้หน้าตานี่ปันใบโพ
ปาดห้วย
บอกทางนี้ดีบอกเรา
โอ้แม่นนางฟ้าหรือแม่นเทวดาเนาะบัดเนี่ย
เนี่ยอีนี่จะไม่ใช่
มาบอกดุหลายจนได้ซื้อว่าเถาะ
มันนอนมาอะไรเนี่ยย่ำมันสุขึ้นเนาะ
ปา ดดู มาบอกดุหลายจนอด
30นี่มาบอกตั้งสองขึ้น ว่าบ่ซื้อมาฝันอีกบันอ๋อสิลองเบิ่งนะ
03
แม่ก็บ่ใครซื้อ
ปา ด
ว่าบ่มีเงิน
โอ้ยายบ่ใครซื้อบ่มีเงิน
เออ
แต่ว่ามาบอกในถึงยามนั้น บาดนี้งวด03นี่บอกจนได้ซื้อว่าเถอะบอกดูหลายจนรำคาญเลยซื้อว่าเถอะ
ของมันว่างวดนี้มันงวดนี้ฝันแบบไหนบอกเป็นฟังแก่
ดูพี่น้อง
งวดนี้ฝันว่า
ความฝันบ่ นั่นฟัง
เอา
แม่ยิ่งคือกัน
ครับ
ถือใบ ห่อใบอีหยังใบอันเฮาเบิ่งวันที่ฮอดเท่านั้นน่ะ
ผมปฏิทิน
ปฏิทิน
ปฏิทิน
เออผมบอก
ถือเปิ้นเวินเปิ้นเวินมา
ครับ
เออ
แม่ใหญ่เหลียวเห็น
ครับ
บ่โตแดงโตแหล่แหล่โตใหญ่อยู่
เออ
ฝันเห็นสองหา
เออ
บาดนี้ย่างเข้ามาหากัน เราพับห่อไว้
ครับ
พับหนังสือพิมพ์ลง
ครับ
โอ้ยแพงปานนี้ มันสิออก5995เจ้าคือแพง แม่เลยวางสิ
ครับ
โอ้ตัวเดียวกันฉันยังมาว่าอยู่
เออ
เล่าในละว่า
ครับ
โอ้ตัวมักตัวเดียวกันอยู่ซื้อน้ำกันถือน้ำกันเนาะวันนั้นมักเขาว่า
ผู้หญิงผู้นั้นน่ะ
แม่ยิ่งผู้นั้นล่ะ
ผู้ที่มาบอกเลขเลยน่ะ
เออเว้าเล่าเว้าดิ้น
อ๋อผู้หญิงผู้นั้นเป็นผู้เบ้า
เออแล้วว่าตัวเดียวกันพะนะ
ครับ
ผู้แม่นี่ว่า แม่โตแม่เลี้ยวเห็นเป็นสองหา
ครับ
รับแพงแม่เลยว่า โอ้ยรางวัลที่หนึ่งงวดนี่มันสิออก5995เล่าเลยว่าตัวเดียวกันกัน
โอ
เราว่า
้ เราเลยว่าบ่เถาะ
เออคอยเป็นพ้นว่า
โอ้ในความฝันน่ะ
เออ
ตัวเดียวกัน
เขาแค่ไปเลยล่ะ
บอกเลยเพื่อนรวด
ว่าตัวเดียวกันกับเจ้าของเลยเจ้าของจริงเลย
มากินขนมกินนะ
เว้ยหาลูกหลานซะกันแล้วกัน
กูกลัวว่าพี่ต่างบาททุกบาทแล้วมั้งผู้เอาขนม
มาทั้งพี่ถือเรียกหลายห้อยดีทั้งเงินน่ะ
เอาเขียนเอาซะดิ
ตัวใดก็ยาว่าไม่รู้นี่
หาตัวไหนก็หา
เออ
จะเฝ้าไปให้หลานให้คลิปมาแล้วเนี่ย
สองสิ
5995
ตัวเดียวเนี่ย
หาสอง
กับ25นี่
995อีพ่อเขียนใส่สมุดอีพ่อไว้นี่ก่อน
กับสองหา หาเก้าเก้าหากับสองหา
ไปแล้วมึงกินขนมยังล่ะ
5995 กับ 25ท่านพี่น้อง
เรื่องขยะ
ฮะ
นะครับเอาความฝันเล่าผ
กินหวาน เออเอาเลย
ู้เฒ่าแล้วก็ฝันสั้นๆล่ะพี่น้องนะครับฝันเหียน
60 บาทนั่นบ่ นี่มันมีพอดีบัดได้แค่เอาโอ้
จ้อๆนะครับงวด 30 มาบอกมาฝันดูหลายฝันถ้าตัวเก่าจนมาบอกดูหลายจนได้ซื้อจนได้ถือ
มันคือนี่
เขา
พี่น้อง
ก็ท่านเจ้าตี
ปาดเฮงคักเฮงแน่
เออกูซื้อแนวกินเรากูจะซ้อมมึงกันนะ
นะครับ
ตอน ที่เขา
เอาสภาพเล่าพี่น้องแต่ละต้นแต่ละต้น
ตั้งไว้ก็บ่ ฮะ
เราเป็นยังไงพ่อเราเป็นยังไงบ้านซองเรา
ปุ่นนี่หลังหมดนี่หลังหมดนี่เลยเนี่ย
เราล่ำเรารวยบ่ เราไงอยู่เตะ
มีชิ้นหน่อยดิ
โอ
นี่แล้ว
้เห็นอีแม่
แนวกินมาท่านนะแม่แล้ว
รวยอยู่เตะ
เนี่ย
แม่เอาไว้หูตึงดิ
อย่าลืมไม่ลูกเด้อ
เออ
เอาไม่ลูกก่อน
เอา กดเอาลูก
อันบาทนี้หาเก้าแล้วเป็นบ่ หาเก้าเนาะเอาบาทนี้ให้ลูก
กับหาสอง ก่อน
อันขอบคุณอีแม่ก่อนเลยขอบคุณอีแม่หลายๆเด้อที่ให้ทางลูกหลาน
ขอบคุณก่อนเข้าเดี๋ยว ลูกหลานขอบคุณ
นะครับขอให้แม่อยู่ดีไม่แห้งร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้อง
ยิ่งรอก็ปีเจ้า
นะครับเราก็จะเฝ้ากลับบ้านนะครับอยู่100 ปี1,000 ปีอยู่น้ำลูกน้ำหลานไป
เออป่านนั้นสิไปได้บ่ล่ะ
นะครับเอาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปจะเอาเงินไปให้กินกาแฟเอา
ไปว่าได้อยู่เฮียน บอกไป ลูกหลานเสียเงินกินกาแฟ
กินกาแฟเอา ค่าเห็นผู้เฒ่าเรือตนสัตว์
โอ้ ยบ่กินน้ำลูก
ว่า
เอา
ดอก
กินรอดกินรอด
บ่เอาบ่เงินน่ะ
กินรอด
เอาบ่นี่
ลูกหลานเอาไงมา
โอ้ย
เอา อยู่ดีไม่แห้ง
โอ้ซื้อเลขแล้วบ่
เอาสาธุเอาให้แม่ไปซื้อเลขเด้อเนี่ยว่าบ่มีเงินซื้อเลข
เห็นบ่ลูกหลานเห็นบ่ ซื้อเลขแล้ว
จังซั่นน่ะลูกหลาน
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ครับผมว่าบ่มีเงิน
มาให้แม่ให้โชคแน่กัน
ครับไว้ฝ่ายผูกแขนป้าผูกแขนให้หลานในบัดนี้
บอก เดี๋ยวเราเสียโซ่ไว้แล้วเสียพ่อให้โซ่นี่
ยับ ให้
แม่สิให้พร
อันหลวงปู่ให้ฝ่ายผูกแขนมา
โซ่ เอามาฝากแขนมาผูกแล้วนะ
เอา ผูกให้ลูกเนี่ยผู้ละสินกับอีพ่อสารคามพอดีละเอา
ซื้อว่าจังไหน ลูกซื้อว่าจังไหน
ชื่อว่าทวีสอนคำดี
ทวีคนเดิม
ท่านี่
ท
ทวี
วี
ทวีโอ้
เอาผูกแขนให้ลูกเนี่ย
มันซื้อมวนแท้
เอาพี่น้องนะครับ
มาเด้อขวัญเอ้ยทวีเอ้ย
ครับผม
นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน
ครับ
แบนมือไปขอให้ได้แก้วมันมีโทษโทษให้ก็อย่าให้พาน
ครับผม
ม่านให้อย่าให้มาบังเบียดทวีนอนม่านให้อย่าให้มาบังเบียดของขี้เดียดจังไรอย่าให้มาไกลมาไกลขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขขังพลังสาธุพุทโธอยู่หลังธรรมังอยู่หน้าผู้ขาอยู่ทวีอยู่กลางพระบางอยู่เก่าพระเจ้าอยู่หัวขอไม่มนต์รักษาคนผู้นี้ให้อยู่ซุ่มกินเย็นให้มีสุขมีสุข
สาธุ
ต่อไปอยากได้ระลึกกันใดให้ลังไหลมาเงินข้ามกำแก้วสาธุสาธุ
ครับสา
ทวีเอ้ย
ธุครับ
มือใส่หัวทวี
สาธุสาธุ
ยาให้ป้อนเลย
ครับสาธุสาธุสาธุ
มาโซ่มาโซ่ ให้ป้าหน่อยทวีไปให้
ให้คุณยายอยู่ดีมีแห้งกันนะยาเด้อ อยู่ดีมีแห้งคือกันล่ะอยู่
จ้า
ทวีไปทาง
มันคนยืน
ลูก
ไหนเนี่ย
ลูกหลาน
อยู่ใส
อยู่ซุ้มแพซุ้มแพนี่แม่
ลูกอยู่ชุมแพครับยา
มากับไผ
อยู่
โอ้พบประกันพาหน่อยเด้อไปดีมาดีทวี
มาผู้เดียวครับ มาเอาเลขน้ำยาเนี่ยล่ะน้ำปูน้ำพอสารคาม
โอ้ยสาธุให้เป็นอย่างบุญเด้
เอามาประจำนี่แม่
มาประจำมาขี่
อ
เจ้าฝันอยู่เจ้ามาท่วมที่นี่เจ้าฝันดีว่าเจ้า
มอไซค์มา
โอ้
ก็ลืมบอก
ยให้เป็นอย่างบุญหรอก
ครับ
เจ้าฝันนี้ดี
ครับ
เออเมื่อขึ้น
ถือทุกงวดเจ้า
ครับ
เฮามาโทมกันอีกเด้อลูกเด้
เทวดารักษาเราตัวละ
อ
ครับ
ไม่ใช่นี่เทวดารักษาเราดิ
เออแม่ก็มาพ่อคนดีแม่ก็ดีให้มันดี
ถือเพียงหนึ่งเทียละแสนเราก็ถืออยู่แล้ว
ครับยา
เอาเขาคือมัดมือเขาก็เสียงคือเมื่อ
ครับยาครับพอ
บ่หาแตมันเนี่ยเนาะ
ครับบ่เน็ตก็ได้
บ่บิดบิดเดียวก็พออยู่
ครับหลวงปู่เราให้มาเอาผูกแล้วเราก็ว่าเอาไปให้ผู้วันผูกให้น้ำเนื้อลูกหลานเด้อท่านว่า
ดี มีความสุขความเจริญเนี่ย
ครับ
เอา
ครับสาธุสาธุ
ดี
แม่
สาธุ
ไปก็หลายห้องเลย
เขาไปจองเงินหาเงินน้ำเพิ่นก็
เอา
ไป
เพิ่นพ่อ
ครับผม
เล่ามา
เอา
ให้มันลูกให้ก็ให้ได้มัน
นะครับขอบคุณขอบคุณครับผมสาธุขอบคุณครับยาครับอยู่ดีไม่แห้งเด้อร้อยปีพันปียาเอาพี่น้องนะครับเบิ่งตัวเลขยาน้ำกันบัดนี่พี่น้อง
เอาเขียนเอาเขียนเอา
นะครับ โอ้ครับ
เป็นเลยทวี
มาบอกจนได้ซื้อ
จนได้ซื้อสี่หาขึ้นเลี้ยงกันจะไปซื้อว่าไม่ไงมื้อจะไปซื้อเด้อ
โอ
ไล่เราไปซื้อพ่อ้มัน ไปซื้อมื้ออื่นไปซื้อเลขตัวนี้
ครับ อ๋อ
ออกอีหลีนี่
ครับ
มันว่า
ออกอีดีจ้อย
ออกมาแม่
<laughs> ตัวพี่น้อง เพิ่นยังว่าเฮงกับเฮงแน่
เป็นไง
นะครับผีผู้หญิง เป็นผู้หญิงมาบอก
แต่งตัวดีนี่คนงามพร้อมนี่
แต่งตัวดี แต่งตัวดีอย่างงามพี่น้องแล้วว่า มาบอกขึ้นแรกนะครับเรากับว่าบ่ซื้อบ่มีเงิน
บ่พูด บ่ซื้อบ่ซื้อ
บัดนี้มาบอกอีกตัวเก่าขึ้นที่สองอีกแล้วว่า
บ่ซื้อ
มาบอกดูหลายแท้ก็บ่ซื้ออีก บัดนี้ขึ้นที่สามที่สี่เขาไปซื้อพอ
ขึ้นที่สี่เพีย ขึ้นที่สี่เลขที่ออกมืออื่นบ่
ครับ
ไปซื้อทำไมเลขที่ซื้อยามใดมาบอก
ครับ
บอกว่าท่านซื้อเรามืออื่นสองซื้อไปซื้อเดี๋ยวนี้ล่ะไปแล้ว
โอ
จนเส้ด็จ
ครับ
ขึ้นหูบอกกูไรกูไปซื้อเลขตัวมา
ปอดมาบอกสู่พอฟังน่ะฝันแล้วอ่ะ
เที่ยงขึ้นแล้วอ่ะ
ปอดถูกมาขับวันนี้เถอะ
เป็นไร
ปะทุปะทุปะอ้าวเลขย่าถินพี่น้องนะครับนี่16มีนาคมเด้อพี่น้องเด้อเลขย่าถินคนดวงเฮงนะครับแตกมาแล้ว4งวดซ้อนนะครับ
นี่แล้ว พูดแล้วต้องที่หมดตัวนี้
เอางวดล่าสุดมาบอก03บอก4ขึ้นติดต่อกันจนเจ้าของเพิ่นได้ไปซื้อบ่มีเงินก็หาเงินไปซื้อพี่น้องคือกับหม่องพี่น้อง นะครับเอางวดนี้เป็นงวดที่5นะครับเพิ่นมาบอกว่าซื้อเลขตัวเดียวกันตัวท่านความฝันคือ95เด้อพี่น้องเด้อ
นี่แล้ว
95และ52พี่น้องมีเลขเท่านี้ล่ะพี่น้อง
เท่านั้น นี่แหละ
มี52และ95พี่น้องนะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้มักกะจัดคัดกะพานพี่น้องนะครับคันบ่มักก็ให้เบิ่งเป็นความสุขความบันเทิงสำหรับแนวทางของย่าถินเป็นเลขความฝันนะพอเนาะ เลขย่าถินคนดวงเฮง4 งวดซ้อนเวลาสุดแตกที่0330พี่น้องนะครับมาบอก4 มือติด4ขึ้นติดจังได้ซื้อพี่น้องเม็ดเดียวนั่น นะครับงวดนี้เพิ่นมาให้95และ52พี่น้องนะครับขอบพระคุณหลายๆสำหรับคุณพ่อสารคามและคุณย่าถินที่ให้แนวทางในครั้งนี้นะครับผมทวีคนเดิมนำเสนอเป็นสื่อกลางเป็นทำบุญให้กับพี่กับน้องสู้กูทุกคน
สาธุเอาแล้ว
นะครับพิจารณาเบิ่งให้ดีก่อนจะไปลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยพี่น้องเด้อนะครับนี่คือเลขย่าถินคนดวงเฮงพี่น้องนะครับคุณพ่อนะครับเกียมจักหน่อยเนี่ยถ่ายคลิปแล้วจบแล้ว คุณพ่ออวยพรเพิ่นในบันแทนย่าถิน
เอาแล้ว แล้วโสรีสุขุสวนแล้วของงานสินคนดวงแห่งเพิ่นฝันแน่แท้ที่
ครับ ครับ
งวดของหันเพิ่นก็บอกพอ เอาเลขตัวนี้ซื้อไม่ได้ละมีฝันนี่
ครับ
คุยกับเขามันก็เลขข่อยที่ยายข่อยตั้งใจข่อยไปซื้อ 603กับ903มันก็ตัวเดียวกันของแม่ตัวบอกกันนี่พ่อปานนั้น
ครับ ครับ โอ้แล้วว่า
เพิ่นไว้แม่มาซื้อที่นี่
ครับ
แต่เด็กขุนแลนมาฝันยังขึ้นแล้วว่าใน้ขึ้นนั่นไปมีซื้อเลขไปแม่ซื้อเลขบุนี่
โอ ครับ ครับ ครับโอ
ยายนี่ คัน้ละเลยฝันน่ะฝันจำว่าบ่ได้
ครับผม โอ้
มีว่ากลับหน้ากลับหลังนี่ล่ะ
ครับโอ
แม่สินเขาอีหลี
้ ปันจับบ้างเลยบ่เถอะ
แม่น
โอ้บ่ออกเก้าหาอีก952แล้วเนาะพ่อเนาะ
งวด09นวดเฮาเลยแล้วก็ฝัน7ขึ้นอยู่ที่09
ครับ
09 09ให้09อยู่พ่อมัน
ครับ
เราแล่นมาหาพ่อเนาะ
ครับ
บักหลามันซื้อเสือเก่าพอซื้อหลายยายข่อยได้20,000นี่ดิพอเราหาที่นะ
นี่โอ้ครับ
ออกอีหลี09บ่
ครับ
เราเล่นคุ้มแล้วก็มาบอกพ่อนี่
ครับโอ
นั่นน่ะอยู่เฮียน้เราบ่อยู่ไกลดอก
ครับโอ
เราว่าคันเลขเราบ่บอกผู้ใดฟัง
้
เราแต่พอฟังพอนี่พ้นมักเลข
โอ้ครับ
คันเว้าผู้อื่นฟังหนีไปแก้ไอ้ไก่เจ้าเขาบอกเรา
โอ้
ทุกคนบ่เล่น
เพิ่นบ่น้ำเหล้าเพิ่นบ่มักเลขน้ำเหล้า
จนเราว่ากูรวยย้อนเลขนี่แล้วเขาว่านี่
แล้วว่า
เราว่าเขาเจ้า
โอ้ครับ แล้วว่าด้วยยอดเลขว่าติ
แม่น เออ
โอ
รู้แม่นละที่เราว่าเรามันได้กูแต่เฮ็ดบ่ได้แนวเราว่า
้ ครับครับ
นี่แหละเราว่ากูอาศัยเงินเลข
ครับ
แม่นคนเราอยู่ล่ะสาธุ
เอาอยู่ดีมีแหงด้วยพอเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมเล่าพระจากพี่จากนอกสุขุมทนสวัสดีครับ
ซี่อยู่ดี เอาล่ะเขียนเลขโทรไปเนี่ย